อ่า คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีหาดาบ Katana นะเนี่ย ว่าหาได้ที่ไหนแล้วก็วิธีอัปเกรดนะ อ่ะไป ชึบ นี่ให้เราวิ่งมาตรงนี้นะนี่บริเวณตรงนี้ ไป เอ้ยไม่ใช่ทางนี้นะ แป๊บนึง กลับไปก่อนกลับไปก่อน เอ้ยอยู่ไหนว่า อ่านี่นี่นี่ตรงนี้นะเนี่ย จริงๆเราเข้าประตูรั้วมาแล้วก็เดินตรงมาก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมประตูรั้วนะแล้วเราเดินตรงมา อ่านี่นะบอสตรงนี้นะเนี่ย โอกาส drop ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้ปุ๊บ อ่าแล้วเราพอได้กุญแจใช่ไหมเรามันจะได้กุญแจมานะให้เรากด กุญแจใส่นะบริเวณช่องนี้ แล้วให้เราวิ่งมานะ วิ่งมาตรงนี้แล้วก็กดกุญแจใช้นะแล้วเราก็จะวาร์ปเข้าไปด้านในนะ มันจะมีกล่องด้านซ้ายนะแล้วก็รูปปั้น Katana ด้านขวานะอ่ะ ก็ถ้าเราหยิบมาเราก็ได้ Katana มานะมันจะเป็นมันจะไม่ใช่รูปร่างแบบนี้นะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้คือขั้นแบบอัปเกรดแล้วนะแล้ววิธีอัปเกรดทำยังไงใช่ไหมไป วิธีอัปเกรดเราก็ไปหาบอส วอยไอ นะครับ เนี่ย วิ่งมา ไปเส้นทางเดิมตรงนี้นะ วิ่งไป วิ่งชิดมา เนี่ยเจอถ้ำตรงนี้นะให้เราวิ่งเข้ามาแล้วก็กระโดดลงไปนะ ชึบ เนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็วิ่งตรงมาทางนี้ตามทาง นี่นะนี่ตรงนี้ให้เราตีนะ เราก็จะได้ Void Ticket มานะ เวลาเราจะใช้เราก็ต้องใส่ Katana ก่อนนะ Katana แบบธรรมดาแล้วก็ใช้ Void Ticket นะ กดปุ๊บเราก็จะได้นี่เลยนะ Void Katana ประมาณนี้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ